สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปรแกรมใช้งานง่ายๆด้วย Excel กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเขียนโปรแกรมด้วย excel vba นะครับ โปรแกรมที่จะเขียนวันนี้นะครับเป็นแบบฟอร์มการประเมินนะครับ ไปดูตัวอย่างตัวโปรแกรมกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแบบฟอร์มการให้เกณฑ์การประเมินนะครับ แบบฟอร์มก็จะมีด้วยหัวข้อนะครับ แล้วก็เกณฑ์การให้คะแนนกำหนดตามนี้นะครับ หัวข้อนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรากำหนด เสร็จแล้วนะครับ การทำงานก็คือเมื่อเรากดตรงช่วงนี้นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยน checkbox ตรงนี้นะครับ เป็นเกณฑ์ให้คะแนน ถ้าไปกดในช่วงอื่นนะครับ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น เราจะใช้ในช่วงที่เรากำหนดนะครับ ตามนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนโปรแกรมกันนะครับ ก็ไปเปิด Excel ขึ้นมานะครับ เราจะเริ่มทำการออกแบบแบบฟอร์มนะครับ เดี๋ยวผมใช้แบบฟอร์มเดิมนะครับ Copy ขึ้นมาเลยนะครับ หัวข้อนะครับ ผมก็กำหนดประมาณนี้นะครับ ช่วงนะครับ ตรงนี้เราก็กำหนดให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้นะครับ เราก็ทำการไปเขียนโค้ดนะครับ ให้เราไปที่โหมด Developer นะครับ Visual Basic ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ โปรเจกต์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ชีตหนึ่งนี้นะครับทำการดับเบิลคลิก เสร็จแล้วทำการเลือก Worksheet ตัวนี้จะขึ้นมาเป็น Worksheet Selection นะครับ เราจะเริ่มทำการจากตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการกด selection ที่เซลล์ต่างๆนะครับ มันก็จะมี action ต่างๆขึ้นมานะครับ เรามาดูนะครับว่าที่เรากดตรงนี้นะครับ มันจะแสดงอะไรบ้างนะครับ วิธีการก็ใช้ debug ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็น target แล้วก็เป็น address นะครับ ก็คือที่เรากดนะครับ เราทำการ test ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราไปที่ชีตต่อชีตหนึ่งต่อนะครับ เสร็จแล้วทำการกดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วไปดูที่ตรงนี้ต่อ จะเห็นว่ามันขึ้นกำหนดที่ ดี สี่ ก็คือเซลล์ที่ ดี สี่ นะครับ ถ้ากดที่อื่นก็จะแจ้งขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ เราจะทำการกำหนดช่วงนะครับ ให้มีการกดได้แค่ช่วงนี้นะครับ วิธีการกำหนดนะครับ ผมก็จะใช้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการเช็คเงื่อนไขก่อนนะครับ ให้เป็นกำหนดตามช่วง เดี๋ยวผม copy โค้ดมาวางเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการกำหนดนะครับว่าเราจะกดได้เฉพาะช่วงตรงนี้นะครับ ที่เราเลือกนะครับ เมื่อเรากำหนดช่วงที่เราจะกดนะครับ คือช่วงนี้ ให้เกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนตำแหน่งที่เรากดนะครับ ให้เป็นฟอนต์ใหม่นะครับ ตัวฟอนต์นะครับ ผมไปดูใน Google มานะครับ ก็คือฟอนต์ที่จะเปลี่ยนตัวสัญลักษณ์ให้เป็นตัว checkbox นะครับผมจะใช้ฟอนต์นี้นะครับ เมื่อทำการกดนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนฟอนต์ที่เซลล์ที่เราเลือก เสร็จแล้วเราทำการเช็คนะครับ เซลล์ที่เราเลือกนะครับ เซลล์ที่เราเลือกนะครับ เป็นค่าว่างหรือเปล่านะครับ ถ้าว่างก็ให้ถ้าเกิดว่างนะครับ เราจะกำหนดค่าลงไปนะครับ ให้เป็น A ตัว A นะครับ จะเป็นตัวสัญลักษณ์ checkbox นะครับ ถ้าเป็นค่าไม่ว่างนะครับ เราก็จะกำหนดให้เป็นช่องว่างไป จากตรงนี้นะครับ เราทดสอบดูได้นะครับ ทำการกด ได้กดตามนี้นะครับ มันก็จะได้ตามที่เราทำการเขียนโค้ดนะครับ ถ้าไปกดที่อื่นก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ จากตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งยังไม่ถูกนะครับ วิธีการเราก็จะทำการเคลียร์ข้อมูลในช่วงนี้นะครับ เราทำการเคลียร์ข้อมูลช่วงนี้ก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเปลี่ยนค่าตรงที่เราเลือกนะครับ เราก็จะทำการเขียนโค้ดเพิ่มนะครับ จากตรงนี้นะครับ ถ้าเรา ตรงนี้เป็น A ไป ถ้าตรงนี้นะครับ มีการกด เราจะทำการเคลียร์ข้อมูลในช่วงที่เราเลือกนะครับ วิธีการเคลียร์นะครับ จากอันนี้เท่าจากอันนี้นะครับ ถ้าเราเลือกช่วงนี้นะครับ ดี สี่ จนถึง I ไอ สี่ นะครับ เราจะลบทั้งหมดก่อน เสร็จแล้วค่อยใส่ข้อมูล ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะเป็น ดี ห้า ดี หก ไล่มาเรื่อยๆ จนถึง I ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งก็คือ D กับ I นะครับ แล้วก็ row ที่เราเลือกนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ จะเป็น D row ที่เราเลือกนะครับ จนถึง I ที่เราเลือก เสร็จแล้วทำการเคลียร์ content จากนี้นะครับก็คือเราจะเคลียร์แค่เฉพาะนี้ แต่โค้ดนะครับ เราจะทำการเลือกเซลล์นะครับ วิธีการดูว่าเราเลือก row ที่เท่าไหร่ เราเรามาเปลี่ยนดูตรงนี้นะครับ target row นะครับ เราจะได้รู้ว่า row ที่เราเลือกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จากอันนี้นะครับ เมื่อเรากด เราจะรู้ว่า row อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า row ที่แปด เราต้องทำการเคลียร์ตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ row ที่หก ตามนี้ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะทำการ copy ตรงนี้นะครับ target row เอามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ แทน แต่ตรงนี้เป็น string เราต้องทำการต่อ string นะครับ โดยการใส่ตัวนี้ ทำการต่อ ตรงนี้ต้องมองให้ออกนะครับว่าเป็น จาก D แล้วก็มี row แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ แล้วทำการเคลียร์เสร็จแล้วนะครับ ไปทดสอบดูนะครับ เมื่อเราทำการเลือกนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ น่าจะผิดพลาดนิดนึงก็คือตรงนี้ให้เราเช็คก่อนนะครับ ว่ามีค่าเป็น A เราให้เป็นช่องว่างนะครับ ส่วนอันนี้ถ้าเป็นช่องว่างแล้วก็ให้กำหนดเป็น A ทำการเคลียร์ก่อนแล้วก็เป็นกำหนดเป็นตัว A ตัวนี้นะครับ เป็น checkbox เรามาดูนะครับ จากตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นช่องว่างก็ให้ใส่ A ก็จะเป็น checkbox ตัวนี้ครับ จากตรงนี้นะครับก็จะได้ตามนี้นะครับ เมื่อเราคลิกที่อื่นมันก็จะเปลี่ยนเป็นตามที่เราก็กำหนดนะครับ จากตัวอย่างโปรแกรมตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์การใช้งานหรือดัดแปลงแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนตัวโปรแกรมนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างนี้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อสามารถเอาไปประยุกต์การใช้งานต่อยอดได้นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือทักแชทมาที่แฟนเพจ Facebook ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ